ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ เรือยนต์ลากจูงสินค้าจมแม่น้ำป่าสักนะคะ แต่ว่าโชคดีคนขับนั้นพยายามที่จะโดดหนีออกมาได้เหตุเกิดจากการเร่งเครื่องลากเรือสินค้าหลบตอม่อค่ะ เกิดเหตุที่พื้นที่พอกับเรือนะคะพอสิทธิชัย 5 ซึ่งเป็นเรือยนต์สำหรับลากจูงเรือบรรทุกสินค้าจมลงในแม่น้ำที่บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังพยายามเร่งเครื่องทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากแล้วก็พยายามจะหลบต่อหม้อสะพานก็เลยทำให้น้ำนั้นทะลักเข้าท้ายเรือก่อนที่จะจมลงใต้สะพานใกล้กับต่อหม้อแต่ว่าคนขับเรือค่ะสามารถว่ายกลับเข้าฝั่งได้ ทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะล่าสุดเจ้าท่าอยุธยาก็ได้มีการวางแนวทุ่นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ออกประกาศเตือนชาวเรือเพื่อที่จะแจ้งให้ชาวเรือรับทราบแล้วก็หาวิธีการกู้เรือกันต่อไปแล้วสำหรับการสอบสวนนายพระรถแย้มสวนอายุ 30 ปีคนขับเรือให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้ล่องเรือลากเรือสินค้าเพื่อที่จะไปส่งสินค้าที่ท่าเรือโดยเป็นการลากเรือในลักษณะทวนน้ำซึ่งมีกระแสน้ำที่เชี่ยวแรงเมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นตอม่อใต้สะพานค่ะตนเองก็เลยได้เร่งเครื่องเรือเพื่อที่จะบังคับให้เรือสินค้าอยู่ในร่องน้ำไม่ให้ชนกับตอม่อสะพานจึงเกิดการกระตุกอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้ด้านท้ายของเรือนั้นจมน้ำและน้ำก็ทะลักเข้าเรือจนเรือนั้นจมอย่างรวดเร็วโชคดีที่กระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายเข้าฝั่งเอาชีวิตรอดได้ นายวิทยายาม่วงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 2 ก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้กระทบใดๆที่ก่อให้เกิดความเสียหายจึงได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าเข้าไปตรวจสอบการวางทุ่นเตือนอันตรายและปิดกั้นการจราจรทางน้ำเป็นการชั่วคราวก่อนนอกจากนี้ก็ยังได้ส่งนักประดาน้ำให้ช่วยกันเร่งลากจูงเรือลำดังกล่าวเข้าริมตลิ่งเพื่อเป็นการกู้เรือที่จมให้เร็วที่สุดเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายขวางร่องน้ำการเดินเรือแล้วก็สั่งปิดการจราจรทางน้ำเด็ดขาดจนกว่าจะกู้เรือได้สำเร็จค่ะ